มัดสินนอนบนนี้เนาะผ้ใหญ่ฟอสเลยมัดไปนนี้เา,า,าเจ็บแอวบ่อยแบบมนังเอา,า,าเลยนังฟอดนี่ ผิดพาดในพานพากันหลับนี่แต่บอกพางหูมุมประมาณสองโมงนะตอนนี้สองโมงกายสบายดีหลับดึกเฮาถือไปถือประหมเครื่องคองเฮากาซีนอนอยู่พีนะนอนอยู่กกมังหงนอนดักยาน เห็นอมนเขานะลูกเสานี่พอขี่เห็นอมไม่ไหม่ห,หลดวันนั้นนี่ไอเฮียงบาพ้าแล้วก็ไอไม้ไอเดือนก็นอนอยู่พีเลยนะเอาจังเายกาทาติดตามงกันว่าไพมาน

สินนอนบนนี้เนาะโอ้เยมาตบนนี้าเจบเอวบ่อยแบบหนังเาลยนังฟอเลยอะไรการต่อรอวนังบนนี้ไปปไปไปกับไปแถวหวยละการบางน่อยกินไข้าข้าไมปกับไปข้ามีไปนะไป้าลาส้ มเตะสิกันมามดเตะคาเท่า,ทา,ทานี้ ไอชินสิเพาบอลน,นี่ไอเฮียงมูเพิ่นสิไปการทางใดเห็นะอาอทาเบิ่งน้ำกันว่ามียังแน่เขาโคกมังไห้นี่แต่เสียดายมังไห้น้ำบิดเนี่ยมังไห้มีหมากคือสิมีลุนอยู่เดย

Hallo. Mm. Mm.

Những thế kỷ hai gặp năm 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 มันรีบไปรีบม,มามัน,น้อยกระสลดัดเนาะไปเดินผู้เปย์ญี่พุ่นบ่ะ๊ะไปจอบ่ นเดือนในเฮียงใหม่หมมูดเปนลมูดจไมันตลอดมูดบาไปมูดจนไ้เพอเยอะไปยามองไปเอาุบบกมาคุบอมาเปลียวมาเพราะมอห้องกับไอซินสิดักบนนี้นะราดตอนเช้าเนี่ยมันแท้ๆนอกมาลายลายนี้ป บบน,นะตอนใดมันให้มันกินแล้วก็ปะให้ฟันไม่คอยไปทางไม้อยอยให้เดือนครับได้ไหมคน,นไปต่อคนไปการเฮียงกับิมาเตชีนอนวันนี้คือกันสามคนนะเผาวันนี้สองคนไปต่อ สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงอยังให้อายพากันนอนเนละ้วพอพางยังวนอนจอบกุ๊กมังไห้บางน้อยนะเขาประมาณสามตัวนี่แต่บอกพางว่าอยากปลุกอายพากันนอนคันสัตว์ใหญ่นี่บอกพางปลุกนะออจังไรกาทาติดตาหนุ่มกันว่าสัตว์ใหญ่สิเขามาหรือบอลทนะาพวกเขามา กอาังกับสิท้ายมื่นเช้าเลยว่ามื่นเร้าเฮาบางทีกัสิดักบนนี้บางทีกัสิหากวกมังไห้วันไม่จังไดกัะทาติดตามกัน i'm sorry. นอะแต่พิพลาดในพานพากันหลับนี่แต่บอกพางหูหูประมาณสองโมงนะตอนนี้สองโมงกายหาสิบประมาณสองโมงครึ่งนี่แหละมันมามันมามันกินมาไให้นะแหงอะไรจนตื่นตื่นวัดการเห็นเห็นเสยก็สิจับปืนนิ่งกะ ยันบุถึกนะก็เลยปลูกอ้ายแต่ยี่เห็นมันแรงก่อนเนะนี่ยปลูกไอซินกับบอทันทเห็นมันไปคุ่นแล้วเออจังไหนก็นทาติดตามนุ่มกันให้มาเห็นยังเข้ามาเลยบอข้างก็สองโมงไปเริ่มเริ่มแจงแล้ว ก็อลายอยู่พราวสิบปรลักต่อข่าวเฮือกปุดเทคุ้ทั้งไอชินดักวันนี้เป็นไรนเต็แตนะ่

นี่เหียงคนนี้ก็โอ้เรียบร้อยนี่ mùa mùa Tôn măn có xuống này Nhìn xuống ở đây Hay thơm เกลี่ยจะได้ไหมนีุด,ดเก็บดอกขุนแค้นก็ได้ลายนี่เมื่อแกงกระปลา มันนี่แหละพอเห็นขึ้นมานี่ว่าได้จจกแจงได้ลูกปองสองตัวลูกกระห้องสองตัวพฤษีเนาะหมอกึ่งเส้านี่น่ะนี่มีถืออลายเข้ามาเคิื่องพิงานอ่ะเข้ามาสามซี่โตคุณตอนบ้าป่าฝ่ายนี้เอาเอากระเซดักน้ำไอให้ไอ้เฮียเคนดักลุ่ม มังไห้ยีรุมเอาดัดกลับไอซินมังไห้บนนี้แหละซินวันใดก็หอกมาซองลูกเป่าซอง <c oughs> ก็เล่นซองเนาะข่าวเชื่อได้ครูโตแล้วเต็มทงยากเลยอันนี้เฮาต้องพูนสุนหลายเมันเฮาเคิร์ออยิงย่งเ <c oughs> งยมือถือเลยแต่เสียดายอีเห็นเนะเาะเห็นอมเห <c oughs> ็นอม่กีทัน มนันไม่ได้ตอนเช้าเป็นอหกองหมอบนนี้โดดไอเฮียงยิงบาทันซ้ำเห็นหกระหอกน้อยเห็นไก่ป่าเห็นหอยมูป่าขี้มูป่านะลายอะไรอย่านั้นแต่ไอเดือนไปบูธเมื่อคืนนี้คันเราว่าคันเราไปถึกบอลหอยมูป่าคือสีเพิ่นได้ดอกมูป่าเพิ่นก็เอานงมาไป สำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรก็ด่นกับต้องคขอบใจผมเมพีน่น้องติดตามและให้กำลังใจคลิปหน้าพร้อกันไหมบ๊ยมายบาย